ว่า เอาเอาเอาเก็บไว้เฮลีนเด้อ
โอ้ย เต็มเลย
ออกไปทำไมยิง
เน็ตมาอีกตัวแล้วเน็ตเน็ต มันดึงมันดึงเน็ตมีระเบิดปะระเบิดได้สองเลยนะ
แนว
สวัสดีค่ะพบกับอีดำนะ Channel อีกแล้วนะคะ ช่องที่คนดีๆเขาไม่ดูกัน มีแต่คนบ้าเท่านั้นที่เข้ามาดู ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันเหงาๆของหนูดำนะคะ หนูดำจะมาวิ่งไล่ล่าผู้ชาย ใน PUBG กันเล่นๆนะคะขำๆนะคะเพื่อนค่ะ
ไม่เนี่ยมัน
ว่ายังไงคะเพื่อนๆคุยอะไรกันคะ
partner ผมเนี่ย โอ้โห
สวัสดีทุกทุกคนนะคะวันนี้เรามากับตีของเราเองค่ะตี
เจ้าอย่าคิดเยอะ
เดี๋ยวมันต้องโดนฟิล์มเดี๋ยวมันต้องโดน
บ้าบ้าบอตีพูดมากน่ารำคาญมาก พูดมากกว่าหนูดำก็ตีหนีแหละค่ะหนูดำรับไม่ได้
โอ้ยรับรอง
มีเพื่อนพูดมากกว่าหนูดำอะค่ะ
เมื่อกี้ถ้าไม่โดนยิงหลังนะเก็บหมดตี้อ่ะ
ไปค่ะเพื่อนค่ะโดดลงไปค่ะ โดดลงไปนะคะ มีกี่คนมีกี่ตีหนูดำไม่กลัว
ฮะ
เพราะว่าหนูดำเอาตัวรอดเก่งหนีเก่ง
มันดีดู ไปเร็วเดี๋ยวโดนมันยิงหล่นล่ม
ยังไงอะยังไงอะเพื่อนยังไงอะลงตรงนี้นะคะ
เอามันเอาแม่
ไปค่ะ รีบฟาร์มนะคะ เพื่อนๆค่ะ
โอ้ยไม่ว่า
อ่านะคะมีตัวหรือเปล่ามีตัวหรือเปล่าไม่มีนะคะ รีบฟาร์มรีบออกไปนะคะเพื่อนเดี๋ยวจะมีแบบตีเสือกอะเนาะเออ
น้องดำ น้องดำก็ตายเก้าน้องดำแล่นไปหาปืนเด้อ
เออ แบบตีเสือกอยากจะมายิงเราอะทุกคนโอ้
กูก็ตาย
ไม่จริงจะมายิงหนูดำได้ยังไงอะ ไปค่ะไปค่ะรีบฟาร์มค่ะโอ้โห
จะได้คู่ขาแล้วจานโอไปลุยอย่าไปย่อง
แต่บาเซเนี่ยคือมาหยาเก่งทลาโอ้
ใช่
ไปจานโอเราไปเอาในเมืองใหญ่กันก่อนดีกว่า
ยไม่ยัง ยังหย่าน้องดำเห็ดหยังละเพีย ไปค่ะไปค่ะ
ปล่อย
ว่ายังไงค่ะข้างหน้าละ
จะว่าเอาไหม
ที่ใด
ค่ะหนูดำรู้สึกว่าหนูดำจะมีเซนส์พิเศษค่ะ
ที่ใดเด่น เว้าดู
เหมือนจะมีคนนะคะ อยู่ข้างหน้าเราในเมืองใหญ่นะคะ
โหดูดู
เอ๊ยยังไงคะเพื่อนๆคะ
เปิดใหม่แล้วมันบ่ได้ยินเสียงหยัง
ปวิทว่ายังไงอ่ะปวิทนำทีมหรือเปล่านู่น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 อยู่ตรงโน้นนะคะปวิทค่ะ ว่ายังไงคะสุธิดาสุธิดาเขียวคาสุธิดาตามมานะคะ
ลูกเขียวสามสิบนัด นัดละหัว
สุธิดา
ปืนเด้
อ่าฮะอ่าฮะว่าไงเอ็มอภัสราเอ็มอภัสราแยกเพื่อนไปดู airdrop นะคะ
ค่อยเป็นตัวล่อเฮ้ยเด้อ
ว่ายังไงอ่ะหนูดำไม่
อยู่ไสวะ
อยู่ในเมืองแม่
รอแล้วนะคะ หนูดำวิ่งเข้าไปแล้วนะคะ
โอเค
หนูดำ
ไอ้ดอปอยู่พูนน่ะ
หนูดำเช็คซ้ายขวาหน้าหลังไม่มีแล้วหนูดำจะปีนรั้วปีนกระแพง
ไอ้ดอปไอ้ดอป
ออกไปตีเขา
เข้าไปขโมยของเขาแล้วนะคะ ไปค่ะไปค่ะว่ายังไงอ่ะอ่ะ
โอ้ย
รีบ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 ดูมีตัวหนึ่งนะคะ มีตัวหนึ่ง
ที่ในบ้านนี่ว่า
ในบ้านนี้นะคะอ้าวอีสุธิดาอีสุธิดาเขียวขาโดนยิงนะคะ ว่ายังไง
อื
ประวิตรประวิตรแก้แค้นให้
ยัดมันยัดมันยัด
ม
แล้วโอ้โห
ไอโอบ้านไหนบ้านบนนี้เหรอ
ไปยังไงคะโดนโดนลูกซองของประวิตร
นี่ไง
บึ้มครั้งเดียวนะคะไม่มีชีวิตรอด
นิ้วนิ้วกูเป็นตัวตัวลอกได้นี่เห็ด
เน็ตเน็ตแกไปเล่นเดี๋ยวฉันดึงเองเน็ตไปไปไป
อ่ะเดี๋ยวฉุบสุธิดาก่อนนะคะ สุธิดาเนี่ยเข่าอ่อนนะคะเล่นเหมือนบอทนะคะตีแบบฮ่าฮ่าอ่อนเนาะเน้นไม่เก่งเน้นแบบเน้นเสลอเนาะ
มีเกมเนี่ย ระเบิดมา
ว่าเพื่อนนะหนูดำเนี่ยนิสัยไม่ดีอ่ะมามา
ฮะเขาหมอพระเอสเขาเลย
อ้าว โดนระเบิดซะงั้นน่ะสุธิดาว่ายังไงอ่ะโอ้โหใครปาระเบิดใส่สุธิดา
กูไม่รู้เรื่อง
ป้า บักปาไว้บักพี่ปอบมึงมึงปาใส่เพื่อนมึงตีบัก
กูก็อยู่ตัวทาง
บักอ่าบักบัก
ไอ้ล็อกกูไอ้ล็อก
นอกกู
ยังดีละเฮ้ยด่าบ่ออกเฮ้ยบักอันนี้ขวางตายแท้
โอ้ย
เอา
มาปาระเบิดใส่มูแหมบักอันนี้บักบอดียังไงค่ะยังไงคะอืมเห็นตัวนะคะลูกอีช่างแอบออกมา
บ้านแต่ตัวมันอยู่ในบ้าน
ก็ออกไปเนาะกูอยู่ในเหือน
เดี๋ยวนี้ ออกมาให้หนูดำยิงเดี๋ยวนี้นะคะ
ระเบิดน้ำลุยซะโด
ออกมาออกมาเดี๋ยวนี้ยังไม่ออกอีกนับหนึ่งถึงสองสามสี่ห้าหก
ข้ามไปเจอ
ปาระเบิด
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ทางนอก
ปาระเบิดปาระเบิดตัวที่คน
ไม่ออก แอบเก่งเนี่ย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 มึงออกมานิดเดียวโดนยิงแน่
มันลงมาแล้ว
ว่ายังไงคะว่ายังไงจะออกมาอีกหรือเปล่าไม่ออก
มันไปเอา airdrop อะ
ที่
นะคะสรุปเขาไม่ออกเขากลัวหนูดำอ่ะทุกคน
โอ้ยนิดเดียว
ไปยังไงคะออกมาหน่อยเดียวหนูดำก็ต้องดักไว้เพราะว่าหนูดำยิงมั่วไม่ใช่ยิงโดนนะคะยิงมั่วนะคะ
ฉันรักเธอ
ที่ล็อกมันอยู่ออกไปทำไมอ่ะ
ไปนะคะเปลี่ยนที่เล่นนะคะเพราะว่าหนูดำเห็นมัน
ผมว่าจะอ้อมไป
อ้อมมาฝั่งภูเขานะคะว่ายังไงคะเนี่ยเนี่ยข้างหน้านะคะ
สโมกเข้ามาเลย
อ่ะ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 
ไม่มีโมกเลย
มัน
อ่ะ
เธอ
มันมันไปช่วยเพื่อนมันอยู่
อ่ะ อ่ะเอามาเลยค่ะเอามาเลยค่ะเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วอืมยิงค่ะยิงค่ะแหมจะมายิงเพื่อนฉันเหรอเนี่ยไงไปยังไง
เธอมี
อุ้ยเออ
คะน็อกค่ะน็อกหนึ่งค่ะน้องหนึ่งค่ะเพื่อนว่ายังไงคะเบอร์สี่เอบพัสราคะว่ายังไงว่ายังไงเอบพัสรายิงเลยค่ะเก็บงานด้วยนะคะลูกไม่ได้นะคะเอ็มอภัสรา
มึงบ่ต้องเล่น จัดให้
แม่งบ้านใหญ่ยิงมาวะ
อย่าเข้าไปอย่างนั้นเนี่ยเนี่ยคานอยู่นี่อามันดีเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวที่คานอยู่นี่อามันดีอ่ะฮะอีตาโลมึงทำอะไรไม่ได้ไม่ได้หนูดำต้องเก็บงานเองอืมเนี่ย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 
โอ้ย
เต็มเลย
เนี่ย ยังไงล่ะยังไงล่ะอาจคะเอ็มภัสราต้องเจอหนู
ออกไปทำไม ยิงมัน
เน็ตเน็ตตัวที่แกยิงไว้
ดำคนที่เก่งที่สุดในโลกว่ายังไงคะ
กูก็ยิงมันเนาะ
เป็นยังไงคะหัดเล่นแค่อาทิตย์เดียว
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ชูตัวเองขึ้นมาเก่งที่สุดในโลกยังไงต่อเอ้ยใครมาเนี่ยหนีสิหนีอืมไปค่ะหนูดำจะไปเก็บมันนะคะหนูดำจะย่องย่องไปเก็บมันให้ทุกคนดูนะคะว่าไงคะสามตัวน็อกสอง
มันยอดมาก
เน็ตใหม่ตัวแล้วเน็ตเน็ต
โอ๊ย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 มายิงฉันเห็นอย่างละโอ๊ยฉันอุตส่าห์ไปเงียบๆมายิงฉันทำไมเนี่ยเธอเดี๋ยวเอาน้อยหน่าไปกินละกันเนาะ
มันดึงมันดึงเน็ตมีระเบิดปะ ระเบิดได้สองแล้วน่ะ
เนี่ยลูกละห้าบาทสิบบาทแคว้งเข้าไป ยิงแม่งเลยค่ะเนี่ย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 เป็นไงคะ
แนว
อีกตัวอีกมีสองตัว
สองคิวสามคิวขึ้นมาทันทีทันใด
เออหมดเลยนั่นแหละ
อ๋อเล่นกับใครมาอะไรมาเล่นกับหนูดำสีสตรีแห่งสยาม
ได้อีก
ไปค่ะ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 ไปช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ
มันหลอกให้ฉันไปตายมันบอกให้ฉันไปเก็บงาน แล้วมันก็ไม่บอกว่ามีตัวเต็มเลย
ไปเก็บของมันดีกว่าเนาะยังเหลือนะคะแต่ว่าหนูดำก็เก็บของก่อนละกัน
มันเหลือตัวเดียวเอากระทะตีมัน
ยังไงคะกระสุนหมดเปลี่ยนปืนค่ะ เก็บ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 ค่ะปาวิทดูแลก่อนนะคะปาวิทอย่าเพิ่งลมนะคะปา
โอ้โหช้อปปิ้งรวยเลยเดี๋ยวเขาเลยอ้วก มีตัว
เออ
วิท
มาเอาหน่อย
เขายิงกูอยู่สุรปชอปปิ้งเลย
อ่าฮะอ่าฮะเดี๋ยวหนูดำช้อปปิ้งรอ
สองคนเลยเด้มาช้อปปิ้งนี่ไหม
มาค่ะมาค่ะสุธิดาเก็บของค่ะ
นึกว่าเดินสยามนี่ไหม
อ๋อ
แจ๋ว
ไปนะคะไปนะคะสุธิดาระวังนะคะปาสมองหน่อยสิคะเก็บของนะลูก
เฮ้ยคนมาคนมา
ต้องให้หนูดำสอนตลอดไปค่ะวิ่งต่อไม่รอแล้วนะ ไปค่ะประวิตรพรมซ่านำทีมนะคะประวิตรพรมซ่าของเราเบอร์สามนะคะ
เออ
อยู่ยงคงกระพันมากเลยนะคะยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตายสักที
คนเนี่ย โอ้
ว่ายังไงสุธิดาเขียวคะโอ้โหเก็บไปหนึ่งนะคะข้างหลังเราโอ้โห
เวียดแล้วก็ได้ เออฮันดีเอกกุลหนะ
อย่าว่าบอทนะคะอย่าว่านางบอทนะคะนางฆ่าได้นะคะวันนี้ ไปค่ะไปค่ะข้างหน้าเรามีตัวแน่นอนค่ะ ยังไงยังไงซ้ายขวาสองสวับสวับ ไม่เจอนะคะหนูดำขอหลบก่อนนะคะเพราะว่า
ตัวเดียวมันยังไม่ช่วยเลย
หนูดำเหมือนจะได้ยินเสียงปืนข้างหน้านะคะ
สามตัวไม่ต้องหิวหรอก
วิ่งไปเช็คข้างหน้าก่อนนะคะวิ่ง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 จอบไปนะคะจอบไป
จะดูไอ้นี้ลดความ เบ๊ะ
ย่อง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 ไปค่ะนี่ไงคะขวามือก็มีนะคะเสียงปืนระวังนะคะปา
เข้าหัว หนาข้างหลัง
น้องน้อง
วิทกับ
ดูเบิร์ด
อาสุธิดาระวังนะคะ ว้ายว้ายว้าย
อ๋อหลัง
หลังหลังหลังเบอร์หนึ่งหลัง
ว้าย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 ผู้ใดเนี่ย ผู้ใด ผู้ใดคือกามันยิงฮะ
โบโบ
บ่ได้เด้อบ่ได้เด้อออกมาแหมมึงจริงใจอ่ะมึงมาเดี๋ยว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 เนี่ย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 โอ้โหอยู่ด้วยกันเยอะเลยค่ะปวิทขาตรงนี้ค่ะช่วยหนูดำด้วยค่ะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมากี่ตัวเนี่ยสามตัวนะคะ สามตัวตรงเนี้ยตรงเนี้ยเดี๋ยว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 ยิงกดไว้ก่อนวงบีบหัวมาละเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นยังไงคะบางอาจมาแอบยิงหนูดำยิงไม่ตายเดี๋ยวหนูดำจะสั่งสอนค่ะเนี่ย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 เป็นยังไงคะเข้าวงได้ไหมคะ
เออวงบีบไปแล้วเนส ก็เลย เลยเอาเป็นซากเลย
ไม่ได้ไม่ได้ละเซ
อันโดนวงบีบสองตัวเลยนะ
ไปยังไงยังไงอ่ะอ่ะอ่ะยังไงเสลอคานมายิงค่ะคานมาทำไมล่ะคะพี่ค่ะอ๋อหอ
เอาให้กูยิงอีกว่า อีกสองตัวจะ
อ๋อหอ
เนส
พูดมาจนคนในทีมหมั่นไส้แล้วนะคะตอนนี้หนูดำแบบ
นกวงนกวงหมดเลยนกวงหมดเลยทั้งตี้ ไม่ใช่ทั้งตี้ดิสามตัว
มือขึ้นมาวันนี้อ่ะมือขึ้นมาบอกเลยบอกเลย
เอากูเร็วเอากูเร็ว
นั่นน่ะโอ้บอกว่ามันนอก
เป็นยังไงคะน้องวง
อ้าวตาย
วงไปเจ้า
ตายค่ะ
พอดี
คือบ่เสือกไข่ไหม
เหลือตัวหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยไปเช็คงานก่อนนะคะ
ว่าเจ้าได้คิวอีกสองเลยนะ เฮ้ย
ปวิทยังไงยังไง วะยังไงอ่ะ
หมดแล้วจานโอก็ช้อปปิ้งแล้วนะ
เก็บของสบาย เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นไงนั่นไงโดนยิง
โดนวงตายหาเลิก
เกือบเนาะปวิทพรหมซ่าเนาะเกือบเกือบ มันมันน็อกวงตายแล้วเพื่อน เนี่ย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 ยิงกดเลยน็อกไม่น็อกยิงกดไว้ก่อน
โอ้ยิงก็ยิง ตารู้
ตายวงไปแล้วไอ้ตัวที่ชื่อจอบหลอยอ่ะ
เช็คงานก่อนนะคะปลอดภัยหรือเปล่าปลอดภัยหรือเปล่าเหลือตีหนึ่งนะ
มันชื่อ
ตารู้บอกในบ้านไม่เข้าใจไง
คะอ่ะ เหลือกี่ตัวสามตัวเท่ากันวิ่งไปค่ะ
เนตบ้านทางขวามีตึกแถวสามตึกอ่ะ
วิ่ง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 น่าจะอยู่บ้านกับสุธิดานะคะสุธิดาเฮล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 อยู่เนี่ย
เนตทางขวาตึกแถวสามตึกเออมีตัวหนึ่งปาระเบิดอยู่อ่ะ
ว่ายังไงอะไรอะไรคุณเอมันไม่ได้มีมันไม่ได้อยู่ทางนี้หูฟังคุณพี่มีปัญหาหรือเปล่าคะเอบาภัสรา
เดี๋ยวมันต้องขึ้นมา อันนั้นเห็นไหมสองเบิร์ดแล้วน่ะ เหลือตัวเหลือสองตัว
ไปค่ะเพื่อนโดนยิงนะคะโอ้โห
เบิร์ดแล้ว
ประวิตรพรหมซาเก็บอีกไปหนึ่งนะคะน็อกเพื่อนนะคะเออไม่ใช่น็อกศัตรูด้วยปืน
หมดแล้วตัวนี้ตีนี่ตายเลยอยู่เหลือเหลือทางไอ้เนตตัวเดียว
ever ค่ะว่ายังไงเหลือตัวเดียว มันไม่มีหรอกเธอตรงนี้อะเธออย่ามาส้มเรานะเธออย่ามาแกล้งเรา
นี่แหละตัวนี้แหละดาเมจสามร้อย
แหมไม่อยากให้เราได้คิวละสิเรารู้เรารู้
อ่ะมันมันคานแล้วแฮกแล้ว
นะนะ นู่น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 เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะฮะ
เอ้า
มาหลอกหนูดำแอบมาตรงนี้คนเดียวว่ายังไงประวิตรว่ายังไง
หูฟังข่อยนี่ระดับพันห้าเด้ ได้ยินฮอดฟังพูดแล้ว
ประวิตรประวิตรพรมซ่าโอ้โหประวิตรโดนมันน็อกค่ะประวิตรโดนยิงกระบาลแหลกเลยนะคะว่ายังไงหนูดำจะไปยิงมันให้นะคะประวิตรหลบไปหลบไป
แห้งเรียนโตกันนี่วะ เอาเอาเอาสิเพิ่นอย่าลีนเด้อ
ยิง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 แม่ว่ายังไงคะหนูดำทำได้กับพี่ค่ะ